ประกาศเลยนะครับป่าเลยเดี๋ยวเราจะส่งนะฮะทีมกมธ.ความมั่นคงทั้งหมดลงพื้นที่ไปในสีหนุวิลปราบสแกมเมอร์มีโรมนะฮะมีโรจน์นะฮะแล้วก็มีลักแกง ตอนนี้นะครับพรรคส้มเองก็เรียกได้ว่านะฮะไฟลนก้นนะฮะมีคนเอาไฟไปจี้ตูดนะฮะจนร้อนเอ่อจนแบบขอบคุณพี่ปุ้มปุ้ยมากๆนะครับผมนะฮะจนร้อนลนนะครับนะฮะเรียกได้ว่าต้องเบี่ยงเบนความสนใจยังพอตัวทำอะไรไม่ได้ครับนะฮะทำไงฮะหาแสงครับนะฮะไปนั่งอยู่กรรมาธิการนั่งบื้อๆนะฮะนั่งยิ้มนะครับเอาหน้านะครับผมออกรายการนู่นออกรายการนี่ออกแม่งทุกอย่างพยายามจะเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะแก้หน้านะให้ตัวเองจากการที่ออกไปแล้วโชว์บ้งไปเยอะ จนมีด้อมส้มบอกว่านะครับคุณช่อนะฮะทำงานเหมือนบ้านเป็นหนี้เลยนี่มึงด่าหรือมึงชมวะเนี่ย นะฮะเขาเป็นหนี้ครับเขาเป็นหนี้อยู่นั่นแหละครับผมนะฮะเออนะฮะคุณช่อทำงานเหมือนบ้านเป็นหนี้เลยขอบคุณนะครับพี่กุ้งขอบคุณรถไฟมากๆเลย นะฮะเออเนี่ยก็ก็ดูสิคุณชอบเนี่ยออกรายการเนี่ยนะครับวันนี้ออกรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะคะเป็นรายการเป็นเป็นรายการที่สิบเอ็ดของวันแล้วนะฮะเออนะครับแล้วก็ต้องไปทำงานต่ออีกนะฮะเรียกได้ว่าแบบว่าคือโอ้โหทุ่มเทหัวใจนะฮะขยันขันแข็งมากๆเลยกราบใจคุณช่อมากๆเลยนะฮะโอ้โหนี่สินะฮะนี่สิถึงพร้อมที่จะเป็นแม่ทัพหญิงนะครับเออมึงจะไม่ขยันได้ไงบริษัทส้มจี๊ดมันอะที่มันบริหารกับกล้วยทอนอะขาดทุนห้าปีติด มึงจะไม่ขยันได้ไง มึงคิดดูแล้วกันมันก็ทำได้แค่นี้แหละมันไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะฮะคืออาชีพมันก็คือต้องพูดไปเรื่อยอย่างเดียวเนี่ยพูดเหมือนเหมือนกบมโนเนี่ยต้องพูดไปเรื่อยอย่างเดียวนะเพราะมันทำหาอะไรไม่เป็นแล้วนะฮะเออบริหารเนี่ยบริษัทส้มจี๊ดติดขาดทุนห้าปีติดขาดทุนเป็นร้อยล้านแล้ว นะฮะเออนะครับเพราะนั้นแต่ละคนเนี่ยถ้าก็ไม่ไม่ได้ทำการเมืองเนี่ยคือแต่ละคนถ้าไม่ได้เล่นการเมืองคือจบแล้วอะคือจบแล้วไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรแล้ว นะฮะโอ้อิจฉาละสิพรรคส้มช่วงนี้ตรวจสอบกันเก่งมากเออดีแล้วมึงตรวจสอบกันเก่งมากแต่มึงอย่าบริหารนะมึงตรวจสอบไปเลยเพราะตรวจสอบไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้สมองที่อะไรมากนะมึงตรวจสอบไปเลยมึงไม่ต้องมาขึ้นมาบริหารนะคือมึงเป็นฝ่ายค้านไปตลอดเลย นะมึงเป็นฝ่ายค้านไปเลยนะฮะยาวๆนะครับยาวๆไปเลยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะให้มึงเห่าหอนอยู่ในสภานั่นแหละ นะฮะเออมันก็ต้องอย่างนี้แหละมึงดูพี่ดูพ่อว่าวสิฮะเออพ่อว่าวก็ไม่ทำอะไรไม่มีงานทำวันๆต้องไปพูด นะฮะเออคือต้องแยกนะพี่พี่ดาวต้องแยกระหว่างบริหารกับนักพูดนะนักพูดกับนักบริหารไม่เหมือนกันนะนักบริหารส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดนะลุงตู่เงี้ยไม่ค่อยพูด นะฮะเออนะครับสูงไปกว่านั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบก็ท่านก็ไม่ค่อยพูดนะท่านไม่ค่อยตัดอะไรเยอะแยะมากมายท่านทำอย่างเดียวนะเพราะท่านเคยตัดแล้วว่าท่านพูดไม่ค่อยเก่งนะเพราะนั้นท่านทำอย่างเดียวนะครับผมนะฮะแต่ว่าไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยคือมันพูดเก่งมาก นะฮะพูดเก่งมากโดยเฉพาะโอ้โหใกล้เลือกตั้งซึ่งไม่รู้จะได้เลือกตั้งหรือเปล่านะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะยุบสภาหรือเปล่านะซึ่งไม่รู้ว่าจะจะจะเกิดการเลือกตั้งเร็วๆนี้จริงหรือเปล่านะแต่ผมก็พูดตามบริบทนะว่าใกล้เลือกตั้งแล้วแต่ไม่รู้จะได้เลือกตั้งจริงๆหรือเปล่า คือผมต้องขอความแสดงความเสียใจนะครับพี่ๆนะฮะล่วงหน้านะครับผมนะฮะซึ่งทำให้พี่ๆต้องผิดหวัง นะฮะซึ่งพี่ๆอาจจะ อาจจะไม่ได้เลือกตั้งใหม่กันเร็วๆนี้ อันนี้ผมต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับผมรู้ว่าพี่ๆอยากเลือกตั้งกันมากนะฮะอยากจะเลือกกันมากนะครับนะฮะเออแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกบอกพี่ๆไว้ก่อนนะฮะเผื่อบางคนแบบว่านะครับดีใจตื่นเต้นก็ต้องอาจแบบแบบเบรกความรู้สึกไว้ก่อนนะครับนะฮะอันนี้ก็คือแบบว่าห้าสิบ ห้าสิบนะฮะ เออนะครับเพราะฉะนั้นเพราะนั้นก็นะฮะอืมนะฮะก็นั่นแหละครับนะฮะก็อาจจะอยู่ยาวนะครับอาจจะอยู่ยาวนะครับผมนะฮะยิ่งไม่มั่นคงก็ยิ่งทำอะไรไม่ได้นะฮะ นะครับมันกลัวจะตายห่ากลัวกระแสทหารจะตายมาตายห่านะฮะเออกลัวกลัวจัดเลยนะครับไม่อยากให้ไปรบกับเขมรเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวประชาชนแห่ไปให้กำลังใจทหารอีก นะฮะนี่มันถึงเบี่ยงเบนไงกะละมังโคมอ่ะไอ้กะละมังโคมมันถึงเบี่ยงเบนนะหวังหวังรัฐบาลอย่าเหยียบกับดักระเบิดลูกที่สอง นะฮะนายกแช่แข็งข้อตกลงสันติภาพแผนปราบสแกมเมอร์ชะงักทันทีนู่นนี่นั่นถามว่ามึงมีข้อตกลงแล้วมึงจะปราบยังไงสแกมเมอร์ นะฮะมึงจะปราบยังไงโรมนะครับมึงพูดจะปราบสแกมเมอร์จะปราบขยันเหลือเกินขยันโอ้ขยันปราบอยากจะปราบอยู่ๆก็อยากจะปราบสแกมเมอร์ในช่วงนี้ยุคก่อนหน้านี้ไม่เคยรีบขนาดนี้ นะยุคก่อนหน้านี้ไม่เคยรีบขนาดนี้นะเป็นหาอะไรอยากจะมาปราบช่วงนี้อยากปราบเหลือเกินนะ อยากปราบแบบผิดวิสัยนะฮะอยากจะปราบแบบงงๆนะฮะอยากจะแบบกูไม่รู้นะฮะเออนะครับเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะฮะแช่แข็งข้อตกลงสันติภาพแช่แข็งพ่องมึงอ่ะไม่ได้แช่แข็ง นะครับนะมึงมีสันติภาพไปแต่มันไม่มีสันติภาพมันมีส้นตีนภาพอยู่เนี่ยนะครับละเมิดข้อตกลงนะฮะวางน้อยหนากับดักน้อยหนาเอาไว้แล้วคนต้องไปเหยียบเนี่ยนะครับทำให้ทหารไทยเราขาลงขาเลอะไปหมดเนี่ยนะครับมันมันเสียหาย คือถ้าคุณโรมอยากจะปราบสแกมเมอร์เนี่ยนะครับนะฮะผมก็โพสต์ไปแล้วนะครับบอกว่าการปราบสแกมเมอร์ต้องร่วมมือกันทั้งฝั่งไทยและเขมรนะฮะซึ่งเขมรไม่เคยสนใจให้ความร่วมมือส้นตีนอะไรอยู่แล้ว นะครับนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยนะครับมีทางเดียวก็คือผมเนี่ยต้องวอนขอคุณอนุทิน นะฮะเออนะครับให้คุณอนุทินเนี่ยนะครับทำเรื่อง นะฮะส่งโลเอ่อส่งโรมนะฮะส่งโรมแก๊งรอเรือนะฮะลอลิงนะฮะแก๊งรอเรือลอลิงมีใครบ้างมีโรมนะฮะมีโรดนะฮะแล้วก็มีลักแกง นะฮะโรมโรดลักนะฮะส่งไปเลยนะส่งไปที่เขมรนะครับส่งไปที่เขมรไปประสานงานนะครับแล้วก็ให้โรมเนี่ยขอกำลังขอกำลังไปแล้วก็เอาเป็นแนวหน้าเข้าไปเลย นะไปเลยถ้าคุณโรมอยากจะปราบนักหนาเนี่ยอยากจะแบบนู่นนี่นักหนาเราประกาศเลยนะครับปราบเลยเดี๋ยวเราจะส่งนะฮะทีมกมธ.ความมั่นคงทั้งหมดลงพื้นที่ไปในสีหนุวิวนะฮะลงพื้นที่ไปอ่าชเวโกโก เอ่อกับกับข้างๆคือชเวกุ๊กไก่ นะไปเลยนะครับไปเลยนะฮะบางคนบอกว่าน้องกบไปแล้วมันจะสร้างความชิบปงชิบหายไม่เป็นไรก็ชิบหายอยู่ในนั้นแหละช่างมัน ให้มันชิบหายอยู่ตรงนั้นแหละ นะฮะแล้วทหารเนี่ยนะครับนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราก็เดินนำหลังไปให้มันนำหน้าเข้าไปก่อน นะให้มันผ่านบ้านหนองจานไปนะครับให้มันผ่านแถวบ้านหนองจานตรงนั้นไปนะครับทำไมต้องให้มันผ่านตรงนั้นนะคุณกบมันจะได้ไปศึกษาดูงานด้วยตรงนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ไปเลยในเมื่อมึงอยากปราบมากไปเลยนะครับมึงแยกอธิปไตยไม่ออกแล้วอธิปไตยสแกมเมอร์นะมึงแยกไม่ออกแล้วมึงจะอะไรกันแน่นะครับผมนะแล้วบอกแล้วคือจะปราบยังไงมึงมีสันติภาพแล้วมึงจะปราบยังไงในเมื่อเขมรมันไม่ทำอ่ะนะฮะมึงมีปฏิญญาสันติภาพแต่เขมรไม่ปราบอ่ะกูถามคำนึงเด้ไอ้พวกผู้รู้กมธ.ทั้งหลายเนี่ยมึงจะทำยังไง อ๋อ ตอแหลเอาเรื่องสแกมเมอร์มาหาเสียง นะฮะแล้วก็มีอ่าอะไร ไอ โอ พรรคอะไรพรรคจ่าอะไรดราม่าแอดแอดแอดดักแอดดวยอะไรก็ไม่รู้นะฮะโอ้ยพรรคไหนที่ไม่ชูปราบสแกมเมอร์อย่าไปเลือกพรรคมันแล้วมึงจะปราบยังไงไอ้จ่า มึงก็ต้องไปคุยกับเขมรอยู่ดีใช่ไหมนะฮะเออนะครับตอนนี้เกาหลีนะฮะอเมริกา นะครับญี่ปุ่นนะฮะบอกว่าจะปราบสแกมเมอร์สแกมเมอร์กูยังไม่เห็นทำหาอะไรเลย นะครับน่าจะรอต่อรองกันอยู่ว่าไอ้เซนมันจะเอายังไงทองคำที่มึง ซ่อนไว้เนี่ยนะครับหมื่นตันเนี่ยมึงจะเอายังไงมึงจะแบ่งใครบ้างนะมึงคุยมาก่อนนะไม่งั้นกูลุมกระทืบมึงนะ นะฮะแล้วก็มีพอผมโพสต์ไปปุ๊บเรื่องปราบสแกมเมอร์ก็มีบอกว่าเอาจริงๆนะไอลิมตลอด หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็มีแต่พรรคส้มนี่แหละที่ขยันทำเรื่องนี้ นะฮะคือแซะเรื่องอื่นนะพอเข้าใจได้ว่าพวกมึงอะอคติ นะฮะเออแต่ถ้าตัดเรื่องสถาบันออกเนี่ยพรรคนี้มีอะไรที่ไม่ดีหรอโอ้โหไม่ดีเพียบครับ คือกูจะบอกมึงให้นะครับ นะฮะ มึง ขยันทำเรื่องนี้แล้วมึงทำอะไร มึงได้แต่แหกปากไปวันๆน่ะมึงทำอะไรบ้างเสนอแผนมึงก็ไม่เสนอ นะฮะมึงเรียกร้องปราบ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 วิธีการมึงก็ไม่มี นะฮะมึงรู้อยู่แล้วว่ามันแก้ไม่ได้เพราะว่าเขมรต้องร่วมด้วยเมื่อเขมรไม่ร่วมก็แก้ไม่ได้แต่มึงพยายามเห่าหอนว่าใช้วิธีนี้ใช้วิธีนี้เพราะมึงรู้ว่ารัฐบาลไทยทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขมรมันไม่ทำนะฮะมึงใช้จุดอ่อนตรงนี้มึงหลอกด้อมส้มด้อมส้มก็ฟินบอกว่าเนี่ยแล้วจะฝ่ายค้านเรียกร้องตั้งนานแล้วบอกให้ป่าป่าป่าผลักแม่งไปเลยเอาแม่งไปทำงานเลย คำถามคืออะไรทำไมมึงไม่มาอยู่รัฐบาลน่ะ มึงก็ขอมาเป็นกระทรวงกลาโหมดิ ตอนมึงตั้งหนูเนี่ยมึงขอมาเลยขอมาทำงานได้ไหมกระทรวงกลาโหมนะกระทรวงการคลังนะกระทรวงต่างประเทศมึงขอสักสามกระทรวงอ่ะมึงมีสิทธิ์ขออยู่แล้วเพราะว่าพรรคมึงคือเสียงมากกว่าหนู แต่ทำไมมึงไม่ทำเพราะอะไรเพราะมึงก็กลัวทำไม่ได้ มึงไม่กล้า นะครับถึงบอกว่าพรรคมึงดีแต่ปาก นะฮะเอาสิมึงมึงมึงกางแผนไปเลยมึงออกพรบมาเลยพรบปราบสแกมเมอร์มึงออกมาเลยมึงจะทำยังไงเอามึงทำไงนะการทูตเชิงรุกเหรอมึงเอาไปดิ คือถ้าหนูไม่ทำเนี่ยมึงทำเลย นะครับเพราะว่านั่นคือโอกาสหูนายกไม่ทำเนี่ยถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมชอบเลยผมจะทำเองเลยถ้าผมมีวิธีผมทำเองเลยเพราะอะไรเพราะนั่นคือคะแนนเสียงของมึง นะฮะมึงโง่หรือเปล่าหนูไม่ทำมึงก็ทำดิแต่ทำไมมึงถึงไม่ทำเพราะอะไร นะฮะเพราะอะไรเพราะมึงทำไม่ได้ แล้วถ้าบอกว่าถ้าตัดเรื่องสถาบันออกพรรคนี้มีอะไรที่ไม่ดีนะฮะมึงไม่รู้เหรอพรรคนี้มีอะไรที่ไม่ดี มึงยังไม่รู้อีกเหรอที่ผ่านมามึงดูข่าวหรือดูอะไรหรือมึงดูแต่อะไรโพสต์หน้าพรรคนะหรือมึงไม่ได้ดูข่าวฝั่งอื่นเลยไม่ได้ดูข่าวตรงข่าวสารเลยเลยนะฮะไม่ดีตั้งแต่วิสัยทัศน์มึงแล้ว นะครับไม่ดีตั้งแต่มึงวิสัยทัศน์มึงในยุคลุงตู่แล้วคืออะไรคือเรื่องวัคซีนคือเรื่องการบินไทย วัคซีนการบินไทยไฮเปอร์ลูปแค่นี้ นะครับแค่นี้เองเอาแค่สามอย่างแค่เนี้ยนะครับมึงมึงก็ไม่มีแล้ว เรียกร้องวัคซีนมาจนชิบหายวายป่วงกันหมดแล้วสุดท้ายคืออะไรวัคซีนเทพวัคซีนดีต้องบินไปดีเออนู่นนี่ลุงตู่พยายาม นะฮะพยายามกดไว้แล้วว่าไม่อยากใช้วัคซีนพวกหานั่นเพราะเขารู้โกบกบมโนก็รู้ทำไมลุงตู่จะไม่รู้กูพูดมาตั้งแต่ตอนที่ลุงตู่ยังไม่พูดอีก กูพูดเรื่องวัคซีนถามพี่แจ็คถามอะไรที่ติดตามกันมาเป็นปีๆเนี่ยพูดเรื่องวัคซีนตั้งแต่วัคซีนแม่งยังไม่ไม่เผยแพร่ความผิดพลาดถึงทุกวันนี้เคยพูดมาตั้งนานแหละ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพูดนะแล้วเพราะผมเองก็ฉีดซีโนแวคสองเข็มผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยผมฉีดแค่สองเข็มครอบครัวผมฉีดสองเข็มหมด นะครับผมไม่ให้ใครฉีดเพิ่มเลย นะฮะเออนะครับเพราะนั้นมันก็เลยกลายว่าเราก็สบายใจมาเปลาะหนึ่ง แค่ไฮเปอร์ลูปกับการบินไทยมันก็วัดกันแล้ว นะครับว่ามันชิบหายขนาดไหนนะฮะแต่มึงไม่พยายามที่จะไปเสพข่าวอีกฝั่งหนึ่งไง นะมึงก็เลยไม่รู้ไงเพราะมึงรับข้อมูลฝั่งเดียวไงนะฮะมึงปิดหูข้างหนึ่งไงมึงก็เลยโง่เพราะหูไง แล้วล่าสุดนะครับ น่าสงสารเข้าไปอีกนะฮะ น่าสงสารเข้าไปอีกนะครับตอนนี้กระแสทหารก็เริ่มมานะครับนะฮะก็โอ้โหสิ่งที่พยายามทำมาทั้งหมดพยายามโจมตีกองทงกองทัพนะฮะโอ้โหตอนนี้นะครับเละไม่เป็นท่านะฮะตัวเองก็โดน นะครับและยังไม่พอแค่นั้นนะครับนะฮะกมธ.นะฮะแก้รัฐธรรมนูญนะครับตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ต้องไปเฟ้นหาสูตรหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับเฟ้นหาสามสิบห้ากมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญ นะฮะโดยบอกว่ารัฐสภายี่สิบคนเลือกกมธ.ยกร่างหนึ่งคนตามข้อเสนอพรรคส้มเพราะอะไรเพราะว่ามติที่ประชุมกมธ.พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเคาะให้มีกรรมาธิการยกร่างเพียงองค์กรเดียวที่จะทำรัฐธรรมนูญใหม่ ไม่มีสสร นะฮะและเปลี่ยนสภาที่ปรึกษาจากประชาชนเลือกตั้งโดยตรงมาเป็นกมธ.รับฟังความเห็นนะฮะที่แต่งตั้งโดยรัฐสภานะครับเสร็จทหารส้มแม่งจบเลย ส้มแม่งจบเพราะอะไรเพราะจุดขายของส้มในการหาเสียง จุดขายของส้มในการหาเสียงแก้รัฐธรรมนูญคืออะไรคือทำให้เป็นฉบับประชาชน นะฮะมันเอาประชาชนมาหาเสียงคืออยากจะทำให้เป็นฉบับประชาชนที่แท้จริง นะฮะโดยการเลือกสสรจากประชาชนเชิญชวนให้ประชาชนเลือกส้มเพราะเดี๋ยวส้มจะ มีสสรให้ประชาชนเลือกนะและสสรนั้นก็จะไปร่างรัฐธรรมนูญนะตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่มีสสรแล้วพอไม่มีสสรมันก็ไม่ใช่ว่ามาจากประชาชนแล้วพอไม่ใช่มาจากประชาชนปุ๊บส้มจะหาเสียงยังไงก่อน นะฮะเออนะครับพยายามทำให้มันวุ่นวายยุ่งยากนะครับสุดท้ายแล้วคืออะไรสุดท้ายมึงก็แก้ไม่ได้